สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ การงานค่อนข้างดีมาก ใครที่ทำเกี่ยวกับต่างประเทศ ขายของออนไลน์ โลจิสติก การขนส่งเดินทาง หรืองานเกี่ยวกับสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ ขอให้คุณโฟกัสการทำงานให้ดีนะคะ ให้ทำงานอย่างมุ่งมั่นให้เต็มที่ คิดวิเคราะห์ หาหนทางพัฒนางานให้ดีขึ้นทุกวัน สิ่งที่ตั้งใจไว้จะเป็นจริงขึ้นมาได้อย่างแน่นอนค่ะ การเงิน ช่วงนี้มีเกณฑ์จะถูกโกง จะร่วมหุ้นทำกิจการงานใดๆกับใครก็แล้วแต่ ให้ระมัดระวังไว้ให้ดี อย่าประมาท จะเซ็นสัญญาอะไรก็แล้วแต่ ต้องดูรายละเอียดเงื่อนไขให้ดีนะคะ ระวังการให้คนกู้ยืมเงิน มีโอกาสที่จะไม่ได้คืน แล้วต้องระวังอย่าเข้าไปพัวพันกับสิ่งที่ไม่ถูกกฎหมาย สิ่งที่เป็นสีมืดๆเทาๆ คุณไม่ควรไปยุ่งนะคะ เพราะจะมีปัญหาตามมาทีหลังได้ค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ระวังเรื่องความรักแบบลุ่มหลงมัวเมา รักแบบไม่ลืมหูลืมตา ไม่มีเหตุผล ขอให้ดึงสติตัวเองกลับมานะคะ เพราะไม่อย่างนั้นมันอาจจะส่งผลไม่ดีกับตัวเราได้ค่ะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะต้องโสดต่อไปก่อนนะคะ ใครเข้ามาก็ให้ระวังการโดนหลอก การโดนมอมเมาทั้งหลาย และอย่าคิดเยอะคิดมากเรื่องของคู่นะคะ ว่าเอ๊ะทำไมยังไม่เจอสักที คู่ของเรานะคะ จริงๆมีอยู่แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวพอถึงเวลาเขาจะเข้ามาในชีวิตของเราเอง พยายามสร้างตัวเองให้ดีขึ้น พยายามทำบุญสร้างแต่บุญกุศลยึดมั่นในความดี อยู่ในสังคมที่ดี เดี๋ยวคนดีๆก็เข้ามาค่ะ สุขภาพ ให้ระวังเรื่องของสายตา อาจจะใช้สายตาเยอะ หรือทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์มากเกินไป หรือจ้องมือถือมากเกินไปนานเกินไปก็ระวังด้วยนะคะ ในเรื่องของโชคลาภยังไม่มีค่ะ แต่ถ้าอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็ให้ซื้อลอตเตอรี่กับคนที่พิการทางขานะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลขหนึ่งและเลขสี่ค่ะ